อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับแอดทัศน์นะผู้ชมนะ มาวันนี้นะครับ Gemstone นะครับผมลูกรักนะรักลูกรักอีกแล้วนะผู้ชมนะ ลูกรักอีกแล้วนะครับผมก็ มาจวดๆกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะผู้ชมนะ มาครับ วันนี้ นุ่มนิ่มนะผู้ชมนะเสียงนุ่มนิ่ม ไปครับผมฟู ไปครับ วันหมอวันหมอ
One more.
สวย จุกรูไปครับผมจุกรีจุกรู ไป เต็มเบลเต็มเบล เต็มเบลไปเต็มเบลไปนะผู้ชม สวยครับ มาไม้หนักเลยผม สวย สวยครับ จัดไปโฟ ไปครับต่อเลย ไปครับ โอ้ฉี่มาก โอ้ยนิดเดียว อีกทีนึง
Scatter. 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 Ooh, scatter. Scatter.
สีฟ้า สวย
One more.
อีกหนึ่งตัวผู้ชม แต่ฟ้าอีกตัวหนึ่งก็โอเคนะ2 6 7 2ตัวฟ้าต้อง2ตัวโอ้โหไม่มาสักตัว สภาพ
Oh, wonderful. One more.
มา <laughs> โอ้โหเอ้ย
I got it.
ไป
Let's dig up some treasure. Whoa. Scatter.
ไป
Oh, my precious. Lucky. The earth hides its treasures well,
เบาๆแต่ เอาอยู่นะครับผมรอบนี้ไปต่อนะครับผม
but not from me. Scatter.
27คุณผู้ชมนะตอนนี้ สัก 4-5 คุณผู้ชมนะถึงไหวก็ไหวนะผู้ชม อุ้ยโอ้โห แหมดอกจิกสักอันนะ ดอกจิกสักอัน เอาอยู่ผู้ชม
My precious.
งูนอกไหลเบานี่ก็เอาเรื่องนะผู้ชมนะ
Ooh, scatter.
ไป โอ้ยสีม่วงม่วงแดง
Oh. Oh.
สีเขียว โอ้โหผู้ชม เอาไป
Oh, my precious.
4-5แล้ววะเฮ้ย
Scatter, scatter.
บรอกโคลีดอกจิกโอ้ยดอกจิกเต็มเบลนะหัวใจมาต่อผู้ชมนะ โอ้โห เกมนี้จิตแจ่มใสจริงๆผู้ชม
Scatter. Ooh, scatter. Scatter. Oh.
จังหวะเมื่อกี้น้ำตาลก็ดีเขียวก็ได้อะ อุ้ยมาครับ มารอบนี้ โดอีกเท
Here we go.
มาดีมาดีมาดี ตอนนี้2เท่าแล้วผู้ชมเบาๆนะผู้ชมบอกเลยว่ามาไวไปไวนะผู้ชมนะ Gemstone เนี่ย
Oh, let's find some more gems. Scatter.
อีก 1K ครับผมโอ้โหผู้ชม
Scatter.
ดอกจิกนะเมื่อกี้เกี่ยว
Fantastic.
โหถ้าไม่ไหลต่อต้องพอนะผู้ชมโอ้โหสามาดีด้วยนะครับ โอ้โหไม่มาจริงว่ะตอนสุดท้าย
Ooh, scatter. One more.
อุ้ยได้ต่อ5 หมุนเว้ย โอ้ 4-5ตามตั้งเป้านะผู้ชม
Oh,
<laughs>
Scatter.
เฮ้ยเขียว
Scatter.
เขียวอีกตัวหนึ่งขอเขียวอีกตัวหนึ่งโอ้โหผู้ชม นิดเดียวว่ะ
My precious.
โอเคครับผม เท่าที่ไหวนะผู้ชมผมบอกเลย จุกรีจุกครูผู้ชมจุกครูจุกรีอย่างนี้ผู้ชมนะที่ชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะผมไม่ไป ต่อผู้ชมนะ
The earth hides its treasures well,
เดี๋ยวเจอกันเกมต่อไปนะผู้ชมนะเกมอะไรรอติดตามเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ
but not for me.